สวัสดีครับเป็นแฟนพี่น้อง ของค่ายถวิล ภูศรี ก่อนส่งก็เทศเช่นเคยครับ ก็จะมี เดินทางถึง พรุ่งนี้นะครับทางบึงกาฬนะครับทางจังหวัดบึงกาฬเลยเมื่อคืนนะครับเนาะ ก็จะมี กำหนดออกเดินทางก็คงจะเป็นเที่ยง เอ้ยเช้าพรุ่งนี้เช้าหากว่า โค้งตัวนี้เป็นโค้งช้างเหล็กนะครับโค้งช้างเหล็กเครื่องสิบเอ็ดแรงรู้สึกเครื่องจะดีมากๆเลย อ่าเป็นแฟนท่านไหนอยากจะทำอยากจะ เอามา ดูว่า ฮะ นี่เป็นดอกบางแถวนะครับเนาะอย่า ปรับฐานแน่นิดหน่อย เป็นโค้งของช้างเหล็กจะมีเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามแล้วก็จะสี่เกียร์ถอย สามเกียร์เกียร์สี่เกียร์ถอยแล้วครับเนาะ โค้งช้างเหล็กเครื่องที่เบ็ดแรงปิดให้ไหมเครื่องมือสองแต่ว่าโอเคนะครับพี่น้องที่ได้ ได้ดูได้ คันนี้ก็ ปลายทางที่ จังหวัดบึงกาฬนะครับเนาะ ไปดีมากๆเลยแฟนๆเลย คงสิบ่มีอีกแล้วละ จากคลิปแล้วคลิปเล่าก็ถ่ายให้พี่น้องได้ชมดูอยู่ทุก ทุก ทุกคลิปทุกเจ้าที่ก่อนที่เขาสิส่งเนาะ ก็คงสิมี บ่มีหยังแหละล่ะสำหรับปัญหาเรื่องในการ ทำงานของรถของค่ายถวิล ภูศรีเนาะครับเนาะ เอา คันนี้ก็เป็นของพ่อ โยคีเนาะครับเนาะ พ่อโยคี ทางอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนะครับเนาะเดินทางไกล มืออื่น ก็จะเป็นของ คิวของพ่อโยคีนะครับเนาะอ้าวแจ้งให้ทราบ แล้วต่อไปก็จะเป็น อำเภอ พิบูลมังสาหารอุบลของเฮานี่ โค้งตัวนี้เป็นโค้งช้างเหล็กสุดยอดนะครับเนาะ อ่านี่ครับไถเกียร์สองนะครับเนาะแลนเกียร์สองได้สบายมากๆเลยแฟนๆคงสิบ่มีปัญหาอย่างแลนเกียร์สอง หากว่า ท่านไหนสนใจก็สั่ง ทำได้ที่ ค่ายถวิล ภูศรีคือหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์หกสามสองห้าหกหนึ่งสามสี่สองนะครับเนาะศูนย์หกสามสองห้าหกหนึ่งสามสี่สองก็ยังรับแก้งานรถ ต่างๆทั่วไปคือ ทำแล้วยังแล้วไถออกมาบ่ดีบ่เป็นทีพึ่งพอใจของ ของเฮาของแฟนๆก็แจ้งเข้ามาได้เด้อครับเด้อ ทางมันแคบมันเลี้ยวบ่ได้แล้วพี่น้องได้ได้ถอยมาเอาเพราะว่า จากการ ไถทางพุ่นมันเป็นต้นไม้เหมือนปูด ดอกฟังแอลเครื่องที่เป็นแรง โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องไถดีจริงๆ นี่แค่เครื่องสิบเอ็ดแรกเนาะครับนะ ก็มันร้อยห้าห้าหกหกคือจังเพิ่น เอาสิบเอ็ดแรกเนี่ยกับพ่อแล้วเหลือกิน ผมก็สิได้ นำส่งของพ่อโยคีทางอำเภอบึงกาฬนะครับเพื่อทางจังหวัดบึงกาฬมันบึงอำเภอแต่ก่อนนี่มันเป็นอำเภอเนาะครับผมเคยไปทำงานอยู่ อำเภอบึงกาฬเนาะครับเนาะแต่ก่อนอำเภอบึงกาฬอำเภอศรีวิไลอำเภอคำตะกร้า แถวว่างสามหมอฟังโคนวาริจภูมินี่ผมไปมาหมดเลยครับก็ไป ด้วยความทุกข์ยากลำบากเลยพี่น้องจะค่อยได้ไปรับจ้างเพิ่น นอนมันสั้นขา แฟนท่านใดก็ได้รับชมรับคลิปอยู่กับ ส่งเข้ามานะครับเนาะ โอ้ดินแข็ง แข็งก็ไถได้พี่น้องไถดีจริงๆไม่มีปัญหาสำหรับค่ายของเขาเนาะ โอ้สุดยอดเด้อเครื่อง ชีวิตแรกนี่ก็ได้เหลือกินเลยปิดไม่ ใส่อะไรแท้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเด้อ จากค่ายเฮาเครื่องเก้าหากับมาฟิตเป็นสิบเอ็ดนะครับเด้อ เก้าหาเอามาแปลงเป็นสิบเอ็ดได้โดยไม่ต้องซื้อเครื่องใหม่ เอาไปแฟนท่านใดก็สนใจกับเบอร์โทรศัพท์ย้ำอีกเทื่อหนึ่งศูนย์หกสามสองห้าหกหนึ่งสามสี่สองอ้าวคลิปนี้ก็คงสีได้ประมาณนี้เนาะครับเนาะ กราบขอบพระคุณแฟนๆทุกทุกท่านผู้มี อุปการะคุณอย่างสูงครับผม